ครับเดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตนะครับ ตัวพอร์ตกองทุนของผมเนาะตัวแรกเนี่ยเป็นพอร์ตเอ่อ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะเป็นพอร์ตในที่จริงเป็นพอร์ต สองแสนห้าหมื่น แหละก็กำลังกำลังสอบนะครับ ตอนนี้ก็ progression ก็ขึ้นมาดีนะ เดือนที่ผ่านมาผมน่าจะทำกำไรไปราวๆ สองสามพัน ยู เอส ไม่ใช่เดือนที่ผ่านมา week ที่ผ่านมานะครับมาดูกัน นี่ก็เป็น virtual private server เนาะ กด last week อ่า custom period เรากดอยู่แล้วกำไรไป สองพันแปดร้อย นะครับ ก็เป้าอยู่ประมาณ หกพัน นะ เป้าแรก เป้าแรก ผมก็เล่นแค่ ศูนย์จุดศูนย์หก หลอตเอง เล็กๆ เนาะ สะสมไปยิ่งก็ใช้ระบบการใช้ Pi Connector Indicator ผมใน Trading View นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Darwin X เก้าพัน เนาะ เก้าพัน ยู เอส ในช่วงสัปดาห์ เอ่อ ที่ผ่านมาเนาะ ที่จริงผมโดนดอดาวไปหนักอยู่เหมือนกันนะ เหลือ สองสามเปอร์เซ็นต์ ไม่แน่ใจ มันบวกมา เก้าพัน แหละ พูดง่ายๆตอนนี้อยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าพัน นะ มาดูในเว็บหน้าเว็บดีกว่า ตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมก็ประมาณเนี้ย สถิติซัดกันไปประมาณ สามพัน ไม้ <laughs> เทรดเยอะมาก ใช้บอทเทรดเนาะ กำไรประมาณ gross profit มันแสนหมื่นห้าแหละ ขาดทุนไป หมื่นสอง ต้องยอมรับว่ามันเป็นสัปดาห์ มันเป็น สองสัปดาห์ สามสัปดาห์ที่มันไม่ ไม่เข้ากับ trading setup ผมเลยนะครับ ของ robot ของตัว indicator เนาะ profit factor ตอนแรก หนึ่งจุดศูนย์สาม เองนะ มันขึ้นมา หนึ่งจุดสอง ละ ข้างหลังก็เริ่ม เริ่มเข้า gap มากขึ้น ก็ทำกำไรประมาณเนี้ย เส้น equity curve ขึ้นมานะครับ ส่วนตัว Darwin X Zero ของผม ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เพิ่งผ่านเมื่อ หมายถึงผมผ่าน calibration phase ประมาณวันที่สี่ ถ้าจะไม่ผิดวันจันทร์ เออ ใช่ใช่วันจันทร์ ช่วงค่ำเลยอะ ช่วงแทบจะวันอังคารแล้ว เนาะ ตอนนั้นที่น่าจะ สามพันแปดร้อย ไม่แน่ใจ หรือ สี่พัน เนี่ย คือผม calibration phase มา ผมทำไม่ได้ดีนะ ผมขาดทุนไป สามเปอร์เซ็นต์ มั้ง ถ้าจำไม่ผิด มันน่าจะประมาณ เก้า พอร์ตจากแสนเนี่ย ติดลบ สามเปอร์เซ็นต์ หายไป สามสี่พัน ยู เอส อะราวๆ แต่ตอนนี้มันบวกมา เก้าพัน กว่าเนาะ position ผมก็เลยขึ้นมา ก็ค่อนข้างดีคำถามคือตอนนี้ผมอยู่ที่เนี่ยผมได้ตังค์หรือยัง เขาบอกว่ายัง คุณต้องได้ตังค์เมื่อ allocation rating เนี่ยมันไปที่ เจ็ดสิบห้า คำถามคือเมื่อไหร่ก็ลองลากดูมั่วๆ อ่ะเดี๋ยวผมได้เงินแล้วตรงนี้ พูดง่ายๆคือผมทำอีกประมาณสัก สอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ผมก็การันตีพอร์ตล้านหนึ่งละ maybe ไม่ใช่บวกอีกห้านะ คือตอนนี้ผมทำมา เท่าไหร่ เออ ก็เยอะอยู่เนาะ หลายเปอร์เซ็นต์อยู่ ก็ขยับอีกประมาณนิดหน่อยให้มันถึงตรงเนี้ย อ่ะ ดูไหม อ่ะ สามจุดสาม ให้เป็นห้า ก็จบ ก็ได้เงินแน่นอน แต่มันไม่ คือมันเขาบอกว่าการันตีเนาะ แต่ความจริงมันเป็นอย่างนี้ครับ คือเราเป็นการเทรดแข่งขันกับชาวบ้าน เนาะ ไอ้ด้านซ้ายผมเนี่ย หนึ่ง หนึ่งหกหนึ่งเก้า เนี่ยมันชื่อ พี คิว เอ็ม ที กับไอ้ด้านขวาผมที่มันดีกว่าผมหน่อย เออ นี่ดีกว่าผม ด้านนี้ ด้าน ด้านนี้ที่มันแย่กว่าผมเนาะ หนึ่งหกสองหนึ่งอ่ะ คือบางทีคนที่อยู่หน้าผมอาจจะร่วงลงมา เพราะเขาไปโดนดอดาวไปทำติดลบนึกออกไหม เราก็ขยับขึ้นเองอัตโนมัติเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยมาก ทั้งที่เราไม่ได้เทรดนะครับ กำไรเราได้แค่นี้แหละ บางทีเราก็ขยับ ขึ้นได้เอง เนาะ ขยับลำดับขึ้นเองอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอ รอ รอทำกำไรไปนะครับ ก็ค่อนข้าง consistency แล้ว แล้วก็ตัว ผมสมัคร permanent allocation ด้วย เจอ target quote อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนี้งาน งานหนัก ต้อง ต้องยอมรับเลยว่า มันไม่ได้ง่ายเนาะ คือมันถูกสุดแหละ ผมเลยลองสมัครดู มันก็ไกลนะฮะ นี่ทำมาประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอง ผมอาทิตย์ที่แล้วผมซัดไป เก้าพัน ยู เอส ใช่ไหม มันแค่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อะ เนาะ target quote มันมาตรงเนี้ย นี่จะ จะสมัครเนี่ยอย่าไปเลือก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องเอาแค่ target quote แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห่างจาก คือห่างจากตั้งต้นเราแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ พอ ไม่งั้นตาย แต่ราคาสมัครมันแพงกว่า แล้วผมก็เลยลองให้ดูเนาะในคลิปก่อนหน้าเนี่ย ถ้าเราไปเลือก ยี่สิบ เหงือกแห้งนะครับ ไม่รู้ สองสาม เดือนผมจะทำได้ไหม แต่ถ้ามันได้ สมมุติว่าได้ มันจะเกิดอะไรขึ้นกับพอร์ตผม อย่างแรกเลยผม ผมได้เงิน หนึ่งแสน อย่างแรกนะ อย่างที่สองผมจะได้ allocation เพิ่มก็คือมันจะคิดตามอันนี้ทั้งสองระบบ ระบบแรกคือระบบ permanent allocation ที่มันล็อก หนึ่งแสน ให้เรา คือเนี่ยการันตี หนึ่งแสน ได้แน่ ถ้าเราทำถึง ได้ตลอดไปด้วยนะ ประเด็นที่สองเราจะได้เงินเพิ่ม ตอนนี้ผมอยู่ silver state ผมอยู่ตรงนี้สามเดือน ถ้าสิ้นเดือนพฤศจิกผมซัดไป ยี่สิบ สมมุติว่าผมทำได้ และผมเชื่อว่าผมทำได้ แล้วผมรู้ว่าผมทำได้แน่นอน นะ แปลว่าอะไรผมคือที่หนึ่งโลก เห็นไหมครับ จากที่ พันหกร้อย ผมมาโดดอยู่ที่หนึ่งใน เจ็ดพัน คน ที่หนึ่งโลกได้อะไร ได้พอร์ตเพิ่มอีก สามแสนเจ็ดหมื่น เพราะฉะนั้นผมจะได้พอร์ตเป็น สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด พอร์ตผมจะกลายเป็น สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ยู เอส เพื่อที่ไปเทรดเดือนธันวา ผมอะ ทำกำไรแค่เปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับผมทำกำไรได้หมื่น ยู เอส ใช่ไหม ผมจะกำไรได้กำไรจากตรงที่ผมทำอะประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย เอ้ย ประมาณนี้ แต่ถ้าผมทำได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะ ก็คูณเข้าไปเนาะ มัน มันก็จะเยอะแล้วแหละ มันสู้กันด้วย allocation มันสู้กันด้วย return ส่วน drawdown นะครับ นี่คือชีวิตจริง นี่คือ prop firm จริง นี่คือผู้จัดการกองทุนที่เขาดูกันจริงๆ ถ้าพวกระดับหนึ่งของโลกเนี่ย มัน มันก็หลักพันล้านอะที่มันถืออะ ถ้าเราเข้าไปดูในรายละเอียดนะ ถือกัน ยี่สิบเก้า ล้านเหรียญ เดือนตุลานะ ผม เขาเมลมาให้ผมดูเนี่ย อันดับหนึ่งโลก ยี่สิบเก้า ล้านครับ ก็อยู่ silver เหมือนผมนี่แหละ ไม่รู้ไอ้นี่หรือเปล่า มันก็จะได้ป้ายได้อะไรนะ ประกาศเกียรติคุณ แต่พวกนี้มันเทรดมานานแล้วครับ มันก็ต้องดูความ consistency อะไรต่างๆ มันไม่ได้ง่ายนะครับ มันไม่ได้ง่าย เนาะ คือถ้ามองว่ากองนี้มันโหด มันยาก มันยากจริงๆ แล้วมันใช้ consistency จริง การสมัครมันถูก เดือนละพัน ชิวๆพันพันสองพันสาม maybe let's say พันพันสี่พันห้าไม่เกิน คุณจ่ายไปเรื่อยๆ นะครับ แต่ถ้าคุณจะเอา permanent ด้วยคุณก็จ่ายเพิ่ม เนาะ ถูกสุดก็ประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อย ประมาณนี้ผมเอาตัวถูกสุดมาลอง แต่ก็หน้ามืดเหมือนกันนะครับเนี่ย ไม่ได้ง่าย แต่ตรงเนี้ยผมเปิดหน้าสู้เต็มที่แล้ว เพราะว่าถ้าผมทำได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดือนเนี้ย พอร์ตผมประมาณ ห้าแสน สิบเจ็ด ล้านประมาณ สิบหก ล้านราวๆ ทำกำไรแค่ หนึ่งถึงสอง สามเปอร์เซ็นต์ พอ เราก็พอได้เงินแล้ว ใช่ไหมครับ เดือนหน้าถ้าผมติดติด top อีก สมมุติว่าเดือนหน้าผมติดที่ สองสาม อีก ผมก็ได้อีกประมาณ สองสาม แสนเหรียญ เอามาบวกของเก่า เข้าใจอย่างว่ามันน่าสนใจมาก มันน่าสนใจมาก ไอตัวที่สองที่ผมเลือกที่มันน่าสนใจเพราะว่า มัน มันเป็นอย่างนี้ คือตัว Hyper Growth High Stake เนี่ยผม คือมันก็ทำได้แหละเนาะ อันนี้ผมสมัครไปแล้วมันมันบล็อกไว้ไม่ให้เราสมัครเพิ่ม คือข้อข้อดีของตัว Bootcamp อ่ะมันมันคือการทำทีละ หกเปอร์เซ็นต์ สามทีเนาะ ประมาณตกประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ดอดาวประมาณสี่ เฮ้ย ดอดาวประมาณห้า มันสูสีกัน นึกออกไหมครับ เราเสียได้เท่ากับ แต่ค่าที่เราเสียกับค่าที่เราได้มันสูสีกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย return ส่วนเราดาวเราเรา มันสามารถเกิดอยู่ในประมาณหนึ่งแหละ ถ้าเทียบกับ Darwin X Darwin X ผมต้อง return ส่วนเราดาวเยอะมาก นะครับ คือพูดง่ายๆคือเสียต้องเสียน้อยกำไรต้องเยอะใช่ไหม return ที่ผ่านมาผมมันใช้ max drawdown มันก็มาตามหลอนผมตลอด นะครับ กว่าผมจะ ทำ return ส่วนดาวให้ได้เยอะ มันมันไม่ได้ง่าย เนี่ย max drawdown ผมสาม return ผมสาม สูสีกัน เนาะ กว่าจะไป โกได้เนี่ยก็หน้ามืดนะครับ ต้องต้อง return ส่วนดาวมากกว่า สองจุดห้าแปด เดือนอะ ถ้าเทียบกับอันนี้ไม่ใช่ return ส่วนดาวมันประมาณหนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ คือได้หกเสียสี่ ถูกไหม คือทำให้ได้มากกว่าเสียนิดๆหน่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่มันง่ายละ อันที่สองเนี่ยตัว Scale Up มันมันค่อนข้างดี ค่าสมัครถูก แปดพัน กว่า ได้พอร์ต สองแสนห้าหมื่น ผมเชื่อว่าผมชนะนะอาทิตย์หน้าเดี๋ยวมารอดูกันเนาะ เดี๋ยวผมจะ progress ให้ฟังเรื่อยๆแหละว่ามันไปถึงไหนอะไรยังไง เปิดให้ดู เปิดหน้าให้ดู เปิดหน้าเทรดให้ดูเลย บวกสถิติให้ดูนะครับ ก็ไม่มีกาว ไม่มีหลอก ไม่มี อืม มาให้ความหวังว่าต่อ ไอ บี ผมไม่ต้องต่อเลยนะครับ มีอะไรให้ผมช่วยก็ ทักมาใน คอมเมนต์ได้เลยเนาะ เดี๋ยวเราทำคลิปช่วยเหลือกันไปกันไปนะครับ โอเคนะครับ มีอะไรก็ถามได้นะครับ Darwin X ผมค่อนข้าง ผมเริ่มเข้าใจละ ผมเริ่มเข้าใจละ <laughs> เข้าใจยากมาก เออ เริ่มเข้าใจละ คนไทยยังไม่ค่อยพูดถึงเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็มีบ้างคนสองคนที่ผมเห็นผ่านตา มันเป็นกองที่น่าสนใจ เนาะ เราจะรวยประมาณเดือนที่สาม เดือนที่สี่ ผมเชื่อนะ เชื่อเต็มหัวจิตหัวใจเลยว่าเดือนที่สาม เดือนที่สี่ พอร์ตผมมีโอกาสเป็นหลัก ห้าหก แสนเหรียญได้ หรืออาจจะเป็นล้าน ยู เอส ได้ เราจะเทรดน้อยๆ สบายๆ นะครับ ส่วนตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ เลิก bootcamp เชื่อผม ค่าสมัครถูก ทำกำไรประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับกองอื่นอาจจะประมาณ สิบห้า หรือ สิบสอง ไม่รู้แล้วแต่กอง พอเราได้ทุนมา เอ้ย ได้ ได้พอร์ตมาจริงอะ เป้าเราแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออ อีกอย่างที่อยากพูดคือ risk of ruin เนาะ คือ เทรดเท่าไหร่พอเราจะแตกนะครับ เนี่ย ตรงนี้ คือผมมาพิจารณาแล้ว อย่างไอ้ bootcamp ถ้าสตาร์ทที่ หนึ่งแสนนะ ผมเล่นแค่ ศูนย์จุดศูนย์หก หลอตเอง นะครับ stop loss หมายความว่า เอ่อ เรา เราเสียได้ เสียได้กี่ ยู เอส นะเนาะ มันก็ประมาณ นี่ผม ผม ผมวางไว้เฉยๆนะ คือถ้ามองว่า หนึ่งแสนเนี่ย เราเสียได้ประมาณ ประมาณ สี่พัน แต่ผมจะวางไว้ว่า อันนี้จริงๆไม่ต้องดูหรอก ผมวาง per day ไว้ ผมจะไม่เสียมากเท่านี้ ช่างมัน แต่เป้าหมายที่ เราจะเล่นเนี่ยว่าเราจะชนะมัน มันใช้ ใช้ตัวระยะวิ่งหรือว่าระยะ ระยะทำกำไรกี่จุด ผมจะมองเป็นจุดทั้งหมดเลยจะได้ไม่งงเนาะ เอาดู bootcamp ก่อนนะ พอร์ต หนึ่งแสน ซึ่งสถานการณ์จริงอยู่ผมอยู่ตรงนี้แหละ แล้วก็ผมเล่นแค่ ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ อันนี้ช่างมัน ส่วนตรงนี้เนี่ย ผมจะชนะเมื่อ หนึ่งแสน จุด กำไร หนึ่งแสน จุดคูณหกได้ หกพัน นั่นคือชนะ ชนะที่ หกเปอร์เซ็นต์ เนาะ ถ้าถ้าผมแพ้ ผมแพ้ที่ ห้า เพราะฉะนั้นใน ห้าพัน เนี่ย ผมก็เอามาหารละฮะ มันก็ตกประมาณเนี้ย โดย โดย โดยระยะ ระยะที่ผมแพ้นะครับ ก็ราวๆเนี่ย หกหมื่น ใช่ไหม ถ้าผมเล่น ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ผมจะชนะที่ประมาณ แปดห้า ถ้าผมแพ้ ผมแพ้ประมาณ เจ็ดหมื่น จุดนะครับ จุด ย้ำว่าจุด ถ้าตัวสุดท้าย ถ้าใช้หลอตใหญ่อะ ผมชนะ เจ็ดหมื่นห้าพัน ผมปิดละ แต่ละรอบนะ หกเปอร์เซ็นต์ แต่ผมแพ้ที่ประมาณ หกหมื่น เห็นไหมครับว่ามันสูสีกัน แต่พอมาดู Hyper Growth เราจะ เราจะ มัน ไอ้นี่มันจะเริ่มยากแล้ว ผมจะชนะตรงประมาณ สองพัน ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมจะแพ้โดนยึดพอร์ตตอนที่ประมาณ หก หก สอง สิบสอง เนาะ พันสองร้อย เหรียญนะครับ คือ lot size ที่ผมถ้าผมใช้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ย ผมจะชนะกว่าจะได้ สองพัน เนี่ยคือ สองแสน จุด ถูกป่ะ สองแสน จุด และความเสี่ยงที่ผมจะโดนนะผมมันมี daily drawdown แหละครับ daily drawdown หกเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณหก หกร้อย ยู เอส ผมโดนตรงนี้สองทีผมตายผมโดนยึดพอร์ตเลยนะครับ ก็ประมาณแสนสองจะเห็นว่า สองแสนกับแสนสองมันห่างกัน ถ้าเราแพ้แป๊บเดียวเราตาย พูดง่ายๆคือเราตายง่ายเกินไปนะครับ มันตายง่ายเกินเนาะ return ส่วนดอดาวมันมันมันไม่ดีต่อเราเลยอะเนาะอ่ะตรงนี้ถ้า ศูนย์จุดสอง เนี่ย ผมโดน สามหมื่น สองวันไม่ใช่สามวัน เออ เฮ้ย เออ ถูกไหมสองวันผมก็จบแล้วโดนยึดเนาะส่วน Darwin X เป็นไง ไม่มีโดนยึดนะครับทำไปเลย แต่ถ้าเราถ้าเราดอดาวเยอะเราก็จะซวย เพราะว่าเราเราต้องเอาดอดาวมาหารกำไรที่เราทำได้ มันก็ต้องดันกำไรขึ้นไปอย่างเงี้ย มันก็ยากในลักษณะนี้ แต่ค่าสอบมันถูก ถูกกว่าพวกนี้เป็นสิบเท่าเลยอะเออ ถูกกว่ากันเยอะมาก โดยปกติที่ผมเล่นก็เนี่ย ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสอง อยู่โซนเนี่ยครับ มันมันก็เล่นได้ พอร์ตมันคูณยี่สิบมั้งถ้าจำไม่ผิด มันพอเล่นได้ มันมันทำกำไรเห็นน้ำเห็นเนื้อ มันเสีย มันเสียไม่ได้เยอะ แล้วก็มันสามารถเล่นด้วยตัวคูณขนาดนี้ได้นะครับ ผมเล่นออเดอร์เยอะวันหนึ่งอะใช้บอทเทรดเนาะ มันก็จะเยอะหน่อย เนี่ยแผนผมก็คือประมาณนี้ ถึงเป้า ที่จริงก็บอกว่ามันไม่มีเป้า ถ้าเราเสียน้อย เราทำกำไรน้อย เราก็มีโอกาสที่ return ส่วนดาวเยอะ เราก็มีโอกาสชนะมากกว่านะครับ อันนี้สู้ด้วย return ส่วนดาวไม่มีเป้าไม่มีอะไรทั้งนั้น สู้กับคนอื่นและสู้กับตัวเอง ก็ก็สนุกดี มันสนุกตรงที่ เอ้ย ตอนวันก่อนกูที่ สี่พัน นะ วันนี้ พันหกร้อย แล้ว อาทิตย์หน้าก็อาจจะขอหลักร้อยแล้วกัน ก็เบียดเบียดเข้าไปเนาะ เพื่อเอาเงินล้านหนึ่ง เดี๋ยวมันก็จะถึงแล้วครับ เอตัว rating current rating rate ผมตอนแรกมัน ห้าสิบ กว่าเองนะ ถ้าจะไม่ผิดที่แย่นะ อยู่โซนแบบกลางๆค่อนแย่ของคนของคนเทรดทั้งหมดอะ position ผมเกือบ สี่พันอะตำแหน่งอะขึ้นมา พันหกร้อย ละ ถ้าหลักร้อยได้ผมได้เงินแน่แหละ ผมว่านะ ได้ คือการันตีเดือนหน้าได้พอร์ต สามหมื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามหมื่น ผมจะเอาไปทำอะไรก็ได้ จะเล่นให้หนัก เล่นให้โหด เล่นให้ดอดาวจนเหลือศูนย์บาทก็ได้เนาะ แต่ถ้าผมทำ สามหมื่น ให้กลายเป็น สามพัน หมายถึงว่าเพิ่มมาอีกประมาณ สามพัน เพิ่มอีก หกพัน อ่ะ ผมใช้ดอดาวแค่ไหนก็ได้ นี่คือข้อดีของ Darwin X นะครับ อัดดอดาวให้หนักเพื่อเอากำไรให้เยอะ จนพอร์ตแตกก็ได้นะครับ นี่คือข้อดีย้ำเลยว่ามันเป็นแบบเสน่ห์ของมัน และถ้าผมไปทำพลาดเยอะ แต่แต่พอร์ตมันก็จะตาม จองตามมันเป็นกรรมที่เรามันจะตามติดตัวเราไปตลอดชีวิตนะ คือถ้าเดือนหน้าเราไปทำพอร์ตติดดอดาวเยอะลงมาโหด สมมติไอ้นี่คือดอดาวเนาะร่วงมาเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย เดือนหน้ามันก็เป็นพอร์ตเดิมนะครับ มันเป็นพอร์ตเดิมนะ ผมตอนแรกผมก็จะเป็นพอร์ตใหม่ยังพอร์ตเดิมเลย คือเคยทำกรรมอะไรไว้มันติดตัวเราตลอดชีวิตเหมือนตามหลักคำสอนเลยนะ ตามหลักคำสอนพุทธเจ้าเลย แม่งตามเราตลอดเวลาเลยแม็กดอดาวมันอยู่กับเราไปตลอดไปอ่ะ เนาะมันก็ ต้องดูนะครับถ้าไปเทรดอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะซวย แต่ถ้ามันทำอะไรไปเลยเออก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้ามันมันติดลบล่ะ สมมติลบไปสักหมื่นจุด เอ้ยหมื่นเหรียญจากสามสามหมื่นเนี่ย โอ้โห จะยากละ มันก็จะเริ่มยาก อาจจะต้อง reset account เลยนะ เพราะฉะนั้นมันก็มีข้อดีข้อเสียเนี่ย เนาะอย่าลืมนะครับ ดู return ส่วนดอดาว Dolphin X ไม่มีกำไร ไม่มีไม่มีเป้ากำไร ไม่มีเป้าขาดทุน Bootcamp น่าสมัครสุด น่าสนใจสุด และทำกำไรได้ช้าสุด เพราะพอร์ตมันคูณสิบอันนี้ใจเย็นๆ อาจจะ สอง อาทิตย์ผ่านครั้ง สอง อาทิตย์ผ่านครั้ง ถ้าผมผ่าน สาม ที ผมได้พอร์ต สองแสนห้าหมื่น มาเล่น และเป้าผมแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันจะแคบกว่า เอฟ ที เอ็ม โอ แคบกว่าตัวกองทุนอันอื่นๆ ผมจะได้เปรียบละ ผมจะทำทีละสั้นๆสั้นๆสั้นๆ เพื่อกำไรสั้นๆ แล้วเก็บเก็บสั้น เนาะ ก็เดี๋ยวมา progress เรื่อยๆนะ ตอนนี้ถึงตรงนี้แล้ว ถ้าไปดูคลิปก่อนๆ ก็จะเห็นว่าตำแหน่งผมอะไรผมมันแย่นะครับ <laughs> นี่ก็ เอามาอวดกันหน่อย โอเค มีอะไรก็ถามได้นะครับ เรื่อง prop firm เรื่อง robot เรื่อง strategy ก็คุยกันได้เนาะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆ ครับ สวัสดีครับ